ก็สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านด้วยนะครับ ก็วันนี้เราก็อยู่กันในเกม One Punch Man The Strongest นะครับ ก็วันนี้เนี่ย เป็นวันที่หนึ่งกันยายนนะครับ ก็มีตัวละครใหม่เข้ามาให้เราได้ทำการสุ่ม กันแล้วนะครับ นั่นก็คือ หน้ากากหวาน วี สอง นั่นเองนะครับ ก็ ตอนนี้ผมได้เตรียมตั๋วไว้ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ ใบพอดีนะครับ ก็ หมด ไปหลาย หลายแพ็คเลยนะครับ ตามสูตรนะครับของ จี เอ็ม นะครับ แต่ว่าเรายังไม่ได้ทำการสุ่มเลยสักใบนะครับ ก็ นอกจากหน้ากากหวานแล้วเนี่ย ผมอยากได้เป็นทางด้านของเจ้าราชาทะเลลึกกับจักรพรรดิเด็กนะครับ แต่ว่า ก็อยากให้หน้ากากหวานเนี่ยออกมาก่อนเลยเป็นตัวแรกนะครับ ก็ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาก็ไปกันก่อนเลยครับ สิบ ใบแรกนะครับ ปุบพับพับพับ ให้ฉันแบกรับตำนานนี้ก็ไม่เลวนะครับ
俺は外からここに来たんだ。
ก็ถ้าสมมุติว่า มันจะมีกลิ่นอยู่นะฮะ ก็ ตอนนี้เนี่ยมันยังเช้าอยู่นะครับ คือจริงๆเนี่ยต้องไปทำการ จัดปาร์ตี้กันก่อนนะครับ หรือไม่เราก็ไปเรียก หัวใจนะครับ จาก ตัวละครในบ้านนะฮะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยปาร์ตี้ผมจัดไปแค่ ครั้งเดียวเองนะฮะ อันนี้ก็เป็นสูตรนะครับ ที่ผมคิดขึ้นมาเองนะครับ ไม่รู้ว่าใครใช้สูตรนี้เหมือนผมบ้างหรือเปล่านะฮะ ก็ พยายาม จะให้ออกก่อนการันตีนะครับ แต่ว่าก็ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะฮะ โอ้โห แล้วจังหวะนี้ได้ มาเพิ่มอีกหนึ่งปาร์ตี้นะครับ ถือว่าโอเคเลยฮะ สวยงามครับผม โอ้โห เราเข้ามาเรื่อยๆครับ ก็ตอนนี้ ไปแล้วนะครับ สิบ ใบแรกนะครับ ไปกันต่อนะครับ จากหัวใจมาแล้ว หัวใจพี่ให้ไปแล้ว โอ้โห จังหวะนี้ขึ้นมาสีม่วงก่อนเลยครับ คุณผู้ชม
行くか。噂の尻尾を掴んで。
ก็เป็นบูไฟนะครับ ซึ่งถ้าสมมุติว่าเราสุ่มในหน้ากากหวาน เอส อาร์ เนี่ย ผมคิดว่ามันน่าจะให้ เอส เอส อาร์ เป็นอันดับต่อไปนะครับ ก็ไปกันเลยครับ ใบที่ สามสิบ นะครับ หากไม่อยากถูกฆ่าแล้ว แล้วก็ โอ้โห อันนี้ไม่ใช่อย่างแน่นอนนะ ไปแล้วนะครับ สามสิบ ใบนะครับ ยังไม่ออกนะครับ สำหรับ เอส เอส อาร์ นะครับ ก็ไปอันที่สี่สิบใบกันต่อเลยครับ จังหวะนี้ฉันก็แค่คำ เอาละฮะ
今日は歌手として
เอาละฮะแล้วหน้ากากหวานร่างแรกมาแล้วนะครับ
新曲の宣伝に来ただけなので。
อื้อหือ อย่างที่ผมบอกไว้เลยนะฮะว่า มันจะต้องมีกลิ่นก่อนนะครับ เราจะต้องได้หน้ากากหวานร่างแรกมาก่อนนะ ถึงจะได้ร่างสอง อันนี้เกี่ยวหรือเปล่าก็ไม่รู้นะฮะแต่ผมคิดว่าอย่างนั้นนะฮะ
俺のような立派なヒーローを目指せ。
ก็ตอนนี้ผ่านไปแล้ว ห้าสิบ ใบอย่างรวดเร็วนะครับ โอ้โห แล้วยังไม่ออกมาเลยนะครับสำหรับ
俺は外からここに来たんだ。
เอส เอส อาร์ นะครับ แล้วคอมบุ Infinity มาอีกแล้วนะฮะ ไปครับ สีม่วงมารัวๆนะครับ ก็ ไปแล้ว หกสิบ ใบนะครับ โอ้โห ผู้ส่งสารทะเลลึกนะครับ ก็ มาครบเลยนะครับ สำหรับ ผู้ส่งสารทะเลลึกคอมบุ Infinity นะครับ ก็จังหวะนี้ผ่านไปแล้ว หกสิบ ใบนะครับ ก็ ไปครับ ใบที่ เจ็ดสิบ ครับ จะออกมาเลยไหม เอส เอส อาร์ นะครับ ขอสีเหลืองๆให้ดูเป็น โอ้โห มาอีกแล้วครับ สีม่วงนะครับ ไม่มีสีเหลืองเลยนะครับ
我々は数が増えすぎた。
ก็เดี๋ยวเราจะทำการ ย้ายนะครับ เปลี่ยนสูตรไปเซิร์ฟ สองกันสักหน่อยนะฮะ ก็ ไปเลยครับ ใบที่ แปดสิบ นะฮะ ก็ควรจะออกมาได้แล้วนะครับ สำหรับ เอส เอส อาร์ นะครับ โอ้โห แต่ว่า จังหวะนี้เคลื่อนไหวก่อนได้เปรียบนะครับ แต่รู้สึกว่าเสียเปรียบมากๆนะครับ ไปครับ จังหวะนี้ต้องมาแล้วนะครับ สีเหลืองๆ โอ้โห แล้วยังไม่ออกมานะฮะ
早速調査を始めますか。
โอ้โห หมดไปกี่ใบแล้ว เก้าสิบ ใบนะครับ ก็คาดว่า ครั้งนี้แหละครับ มาแน่นะฮะ สีเหลืองครับ แล้วมาแล้วครับ เป็นแบบนี้นี่เอง โอ้โห จักรพรรดิเด็ก
またいちいの人来てないんだ。
มาครับคุณผู้ชม
会いたかったのに。
โอ้โห ทำละเอาเสียขวัญกันไปเลยนะฮะ ก็ มาแล้วนะครับ สำหรับ เอส เอส อาร์ ตัวแรกของเรานะฮะ แต่ทำไมไม่มาหน้ากากหวาน แต่ก็โอเคครับ ได้จักรพรรดิเด็กมาทำห้าดาวนะครับ ก็ ถือว่าไม่น่าเกลียดนะฮะ
今日は歌手として
โอ้โห หน้ากากหวานมาอีกแล้วนะฮะ
新曲の宣伝に。
มา โอ้โห เด้งมารัวๆครับ เด้งมารัวๆครับ ก็พยายามจะสุ่ม
そんな殺気に気づかぬと思うか。
โอ้ ดูทรงน่าจะไปครบ หนึ่งร้อยแปดสิบ ใบนะครับ แล้วก็ขอ เอส เอส อาร์ มา ไม่ออกนะครับ ก็หากไม่อยากอับอาย
俺のような立派なヒーローを目指せ。
The Snake นะฮะ ไปครับ ไปอย่างรวดเร็วนะครับ หนึ่งร้อยสามสิบ ใบเข้าไปแล้วครับ แล้วจังหวะนี้ ไม่มาเลยนะครับ อย่าบอกว่าได้แค่ตัวเดียวเนี่ยมันจะเกลือเกินไปนะครับ อื้อหือ แล้วไปกันต่อครับ ไม่รอช้าครับ จังหวะนี้โอ้โห เราต้องได้นะครับ เราต้องได้นะครับ ก่อนการันตีสักหนึ่งตัวนะครับ
自分たちに進化の必要性はないと思っ。
ผมภาวนาว่าอย่างนั้นนะฮะ แล้วจังหวะนี้พึบ อื้อหือ ยังไม่ออกนะครับ ขออนุญาตออกมาเดินเล่นก่อนนะ แล้วก็ตอนนี้สุ่มไปแล้ว หนึ่งร้อยสี่สิบ ใบนะฮะ ยังเงียบอยู่นะฮะ สำหรับน้องหน้ากากหวานของเรานะครับ เหลืออีก สี่สิบ ใบเองนะฮะ ก็ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะฮะ ก็ไปครับ ปับ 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 ออกไหม อื้อหือ ยังไม่ออกนะฮะ โอ้โห
そんな殺気に気づかぬと思う。
จังหวะนี้ อีไออังมาอีกแล้วนะครับ โอ้โห งั้นเราจะย้ายกันไปเซิร์ฟแรกนะครับ เราจะไม่ไปเซิร์ฟสามนะครับ เพราะว่าผมเห็นว่าเซิร์ฟสามเนี่ย ออกกันมารัวๆนะครับ คือว่าได้กันหลายคนแล้วนะครับ คือมันต้องออกแล้วหรือเปล่า อื้อหือ จังหวะนี้ยังเป็นสีม่วงอยู่นะครับ ก็บอกได้เลยว่าเกลือจะจัดนะครับโอ้โห
行くか。噂の尻尾を掴んで。
แล้วได้แต่ตัวซ้ำๆนะฮะ ได้แต่ตัวซ้ำๆนะครับ เหลือ ยี่สิบ ใบสุดท้ายครับ ขอ เอส เอส อาร์ อีกสักตัวนะครับ โอ้โห ทำไมต้องทำงานล่ะ อื้อหือ ก็จะได้เอาตังค์มาเติมซื้อแพ็คมาสุ่มนี่ยังไงครับ อื้อหือ ตอนนี้ยังเป็นสีม่วงอยู่นะฮะก็
竜王はいかなる相手でも決して手は
เหลือแค่ สิบ ใบสุดท้ายนะครับ สิบ ใบสุดท้ายผมจะย้ายไปเซิร์ฟสามดูนะครับ เซิร์ฟสามมีอะไรดี ก็กดไปแล้วนะครับ ขอให้มี เอส เอส อาร์ ออกมานะครับ ก็พอ ก็พอนะฮะ มาไหม โอ้โห แล้วมาครับ ทำลายคอนเสิร์ตของข้า งั้นจ่ายด้วยชีวิตของแกสิ เอาแล้วฮะ เอาแล้วฮะ คอนเสิร์ต คอนเสิร์ตมันก็ต้องเป็นบทเพลงบันดาลใจ
今日は歌手として新曲の宣伝に来ただけなんだね。
จังหวะนี้เซิร์ฟสามของเขาดีจริงๆนะครับ โอ้โห แล้วมาใบที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับ โอ้โห จังหวะสุดท้ายท้ายสุดนะครับ ก็บอกได้เลยว่าไม่เกลือแล้วนะครับ วันนี้ โอ้โห เป็นอีกหนึ่งตัวละครนะครับ ที่ผมสุ่มได้ภายในก่อนการันตีนะครับ อยู่ใน หนึ่งร้อยแปดสิบ ใบนะครับ ก็จังหวะนี้ก็รับเศษกันก่อนนะครับ ก็ได้มาเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับหน้ากากหวานของเรานะครับ
俺は強者しか認め
อ่าอยู่ไหนเอ่ย อยู่ไหนเอ่ย
僕は正義の味方。
ก็เดี๋ยวจะมาทำการอัพดาวกันก่อนนะครับ ก็ดูทรงน่าจะได้แค่สามดาวนะครับ
今日は歌手として
เพราะว่าเศษเนี่ยยังมีไม่ครบ
新曲の宣伝に来ただけなので。
ผมไม่มีเศษเลยนะครับ เพราะว่าเพิ่งจะทำ
今日は歌手として新曲の宣伝に来ただけ。
น้องทัตสึมากิขึ้นห้าดาวไปนะฮะ ก็เลยยัง
今日は歌手として新曲の宣伝に来ただけ。
ไม่สามารถทำหน้ากากหวานขึ้นสี่ดาวได้ภายในเร็วๆนี้นะฮะ แต่ว่ารับมาก่อน รับมาก่อน เปิดใช้รับมาก่อน รับมาครับ อื้อหือ มีแค่สองร้อย โอเคครับ ปึ๊บ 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 โอเคครับ แล้วก็จังหวะนี้เนี่ยผมได้ทำการเตรียมของไว้ให้แล้วนะฮะ แต่ว่า
速やかに正義を執行したのです。
ยังขาดอุปกรณ์อีกหนึ่งชิ้นนะครับ ก็
今日は歌手として
ไม่รู้ว่า
新曲の宣伝に来ただけなので。
สงสัยจะต้องไปขโมยของหมาเฝ้าบ้านมานะฮะ
正義の味方だ。
เดี๋ยวสักครู่นะครับ โอเคครับ จริงๆเนี่ยก็ยังหาเป็นทางด้านของโบนัส อ่า สปีดอยู่นะครับ สำหรับอันนี้นะฮะ แต่ยังไม่ได้นะ แต่ถ้าไม่ได้ผมก็อาจจะเอาของ G-North เนี่ยมาใส่นะครับ เพราะว่ามี
今日の俺は
โบนัสสปีดอยู่นะครับแต่ว่ามีดาวอัพอยู่เต็มเลยนะฮะ
昨日より強い。
แล้วก็เอาอันนี้เนี่ยมาใส่ให้ อ่า ทางด้านของ G-North แทนนะครับ เพราะว่า
僕は正義の味方だ。
สุ่มมาเนี่ย ได้แต่เลือดอย่างเดียวนะครับ แต่ว่าก็โอเคนะครับ อยู่ในระดับหนึ่งนะฮะ แล้วอุปกรณ์นะครับ ก็ไม่ต้องถามนะครับ ก็ความเร็วอย่างเดียวเลยนะครับ จังหวะนี้ โอ้โห ไม่มีแล้วนะ ความเร็วหมดนะครับ ก็ใส่ อ่า ป้องกันความเร็วอันนี้ไปก่อนนะครับ ก็ขึ้นมา หกร้อยสี่สิบหก นะฮะ ก็เรียบร้อยนะครับ สำหรับการสุ่มหน้ากากหวานของเราก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับ ก็ต้องรออีก สิบ กว่าชั่วโมงเลยนะฮะ กว่าจะได้ โอ้โห คือว่า เอาไงดี ปลดล็อกเลยดีไหมครับ แล้วก็ใส่เข้าไปเลย วันนี้ยังไม่มีศึกดวลนะฮะ ก็ยังไม่ต้องรีบละกันนะครับ ก็เดี๋ยวยังไงเนี่ยผมก็จะมาทำการอัพให้ดูกันในคลิปหน้าละกันนะครับคลิปนี้ก็ถือว่าเป็นการสุ่ม
僕は正義の味方だ。
อ่า หน้ากากหวานให้ดูกันเป็นขวัญตากันไปก่อนนะครับ ก็อันนี้เป็นร่างที่สองวิวัฒนาการนะครับ ก็โอเคครับ อื้อหือ ประทับใจนะครับ มาใบสุดท้ายนะครับ โอ้โห บอกได้เลยว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ ใบเกลี้ยงนะครับ แต่ก็ยังดีที่ได้มานะฮะ ก็โอเคครับผม ก็จังหวะนี้คงไม่มีอะไรแล้วนะครับ แล้วก็อันนี้นี่ผมยังไม่ได้ทำการซื้อเลยนะ อีก ยี่สิบ กว่าใบนะฮะ ก็เดี๋ยวต้องมาทำการซื้อให้ครบนะฮะ แล้วก็มีกิจกรรมใหม่อันนี้เนี่ยน่าสนใจมากๆนะฮะ นี่นะฮะสำหรับแท่นบูชานะฮะ ก็มีเซตนี้ด้วยนะครับ สำหรับหีบอุปกรณ์ล้ำค่านะครับ ก็อยากได้เป็นเสื้อเป็นโจมตีโจมตีเปอร์เซ็นต์มากๆนะครับ เดี๋ยวสุ่มไปโดนก่อนนะครับ สิบใบ ปั๊บ โอ้โห แล้วได้อะไรมา ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ แล้วไปอีกห้าครั้งครับ อืม มันน่าจะลดไปเรื่อยๆนะครับ แต่ว่าดูทรงน่าจะได้ยากอยู่พอสมควรนะครับ แต่ว่า โอ้โห หนึ่งร้อยนะครับ สองอย่างเลยนะฮะ ก็ฟาร์มไปครับ ก็จังหวะนี้ยังไงเดี๋ยวค่อยมาอัปเดตกันให้ดูคลิปหน้านะครับ สำหรับกิจกรรมใหม่ที่เข้ามานะฮะ ก็เรียบร้อย โอเคครับ หน้ากากหวานมาแล้วนะครับ ก็จังหวะนี้ผมก็ไม่มีอะไรแล้วแหละนะฮะ ก็ยังไงเนี่ย ก็ขอบคุณนะครับ ท่านผู้ชมมากๆนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ ขอบคุณทุกท่านเลยจริงๆนะครับ ก็ยังไงเนี่ย วันนี้ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ก็วันนี้หมดไปเกือบ สามพัน บาทเลยนะครับ ก็เพื่อคุณผู้ชมนะครับ ผมทำ YouTube เนี่ย อ่า ช่องของเกมนี้ไม่ได้หวังผลกำไรอะไรนะครับ คือทำมาเพื่อความบันเทิง แล้วก็ให้เพื่อนๆได้รับชมกันอย่างสนุกสนาน เท่านั้นก็เป็นความสุขของผมแล้วนะฮะ ก็ยังไงวันนี้ผมก็ไม่มีอะไรแล้วนะฮะ ก็ขอบคุณมากๆนะครับ ขอบคุณมากๆจริงๆ ก็ขอลาไปก่อนละกันนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ